สวัสดีค่ะตัดเสร็จพร้อมส่งแล้วนะคะ นี่เลยนี่ น้อง Demy หลังจากที่หนังหมดไปนี่เลยเพิ่งตัดเสร็จเลยนะคะ ครบสีเลยนะคะ ตอนนี้พร้อมส่งแล้ว ไม่ว่าจะมี 2 ไซส์ด้วยกันไซส์ 8 นิ้วแบบที่แอนสะพาย cross body แบบนี้อยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นไซส์ 9 นิ้วแบบนี้นี่เอง นี่สีนูดสวยมาก อยากจะบอกว่าลูกค้าที่ได้ไปนะ แบบเข้ามาเมนมากเลยว่า เฮ้ยมันดีมากแล้วหรูดูแพงมาก สีนูดเนี่ยจะเป็นสีเดียวเลยค่ะ ที่ตัวนี้จะเป็นเพชรเนี่ยสวยมากแล้วสายสามารถเลื่อนปรับระดับได้ด้วยนี่อยากจะสั้นยาวเอาเลยแล้วแต่ความชอบนะคะ อันนี้ลูกค้าบางท่านก็แบบเลื่อนไปสะพายคาดอกก็ได้ คาดเอวก็ได้ด้วยนี่ตัวนี้น้อง Demy นะคะ ไซส์อยู่ 8 นิ้วกับ 9 นิ้ว แล้วโปรโมชั่นดีมากๆ เราได้เป็นหนังแกะนิวซีแลนด์นะ อันนี้ตัดเป็นหนังแกะนิวซีแลนด์นะ ลดเหลือเพียง 2,055 บาทเท่านั้นสำหรับไซส์ 8 นิ้ว แล้วก็ไซส์ 9 นิ้วลดเหลือเพียง 2,355 บาท ยังไม่จบแค่นั้นจะส่งให้ฟรี พร้อมฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้ทุกใบค่ะ ลูกค้าจะมาเลือกมาลองสะพายหน้าร้านก็ได้นะเราอยู่ที่สะพานกรุงธนเลย อันนี้แบบเยอะมากๆนี่ <laughs> มาเลือกมาลองสะพายกันดูได้ หรือว่าจะสั่งของทางแชทก็ได้จะส่งให้ฟรีแล้วส่งของทุกวันด้วย สั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยนี่ หรือว่าจะส่ง Messenger ก็ได้นะจ๊ะ ถึงมือลูกค้าภายใน 1 ชั่วโมงค่ะ นี่พี่แมสเดี๋ยวนี้ไวมาก <laughs> สวยน่าสับมากค่ะ ตัวนี้สวยทุกสีบอกเลย เนี่ยสีขาวนะ อันนี้เราสามารถปรับสายสั้นก็ได้เนี่ย มันเท่มากเลยค่ะ นี่เก๋ๆน่ารักน่ารักอ่ะ สายก็มาพันได้นะ แล้วแต่ความชอบ นี่ แล้วที่สำคัญนะ ตัวนี้มันมีช่องหลังด้วย สามารถเสียบมือถือสามารถเสียบเป็นพวกบัตรอะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วย นี่มีสีขาวนะ สวยๆแบบนี้เลย สีชมพู นี่ สีเหลือง เป็นเหลืองเคมองนะ เหลืองแบบลูกเจี๊ยบอ่อนๆ น่ารักน่ารัก adapt กับเสื้อผ้าได้เยอะ นี่สีเขียวก็สวย เขียวเขาว่าเหนียวซับเนาะ อันนี้เป็นเทานูดนะ ไม่ได้แบบเทาจ๋าๆ เทาเข้มๆนะ เป็นเทานูดๆอะค่ะ สวย นี่ ตัวนี้สีนูดเลย จะเป็นแบบชมพูกะปิตุ่นๆนะคะ ตัวนี้ นี่ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องเป็นสีดำค่ะ ตัวนี้ adapt กับเสื้อผ้าได้ทุกสีเลย นี่ อ่ะ มา อ๋อ นี่ตัวนี้สะพาย cross body ง่ายมาก ตัวนี้เปิดปิดกระเป๋านะคะ เป็นแบบแฟบแบบนี้เลย นี่สามารถมีช่องเสียบมือถือช่องนี่เสียบมือถือ แล้วก็ช่องซิปข้างในนะ ตัวนี้สามารถใส่เป็นพวก power bank ได้ มือถือตระกูล plus อันนี้ก็ใส่ได้ แป้งพับแล้วก็เป็นพวกลิปสติกเนี้ยใส่พร้อมกันได้นะ นี่สนใจนะแคปหน้าจอแล้วทักแชทได้เลยนะคะลดเหลือเพียง 2,055 บาทเท่านั้นจัดส่งให้ฟรีเลย สนใจทักแชทได้เลยค่ะ